เฮ้ย บล็อก emerald โอ้ สองบล็อกครับ อะไรเนี่ย อันนี้ผมจะโรย emerald ไปไหนครับ อ๋อ โอเค สี่สิบสองเม็ดแล้วครับตอนนี้ เจอทีเป็นบล็อกเลยครับ โหด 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 ขึ้นต่อตัวขึ้นจากตรงนี้ไปก็แล้วกันนะ อืม อ่า emerald อีกแล้วครับ โอ้ย บี ซี เจออีกทีนี่ตะลึงกันทั้งหมู่บ้านอ่ะ เออ หอบ emerald มันมา มาเป็นกองอ่ะ เออ ปะปะปะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มา เฮ้ย บล็อกทองครับ อันนี้ Minecraft นะครับผม มันเจอแร่เยอะขนาดนี้เลยทีเดียว ไม่ใช่ mod นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็น mod แร่นะ ไม่ใช่ ไม่ได้ใช่นะครับผม โอ้โห มันเยอะ เยอะมากเลยอะ เยี่ยม เยี่ยมอะไรแบบนี้ แต่ผมก็ไม่ต้องการนะ ไม่ต้องการแร่ขนาดนี้นะ แต่มันติดลมเลย มันเจอแล้วมันติดลมเลย เอ้ย อ่า ผมให้หมดครับ อ่า ยาผมดูครับ อันนี้คือแร่ที่ได้มาจากหยาดเหงื่อแรงงานนะครับผม ไม่ใช่ว่าได้มาจากการเอ็กซเรย์ ไอ้พวกที่ทำเอ็กซเรย์เอาออกเถอะครับ เออ จะได้ไม่ได้เป็นภาระของลูกหลานครับ เซิร์ฟเวอร์จะไม่ต้องได้ลง plugin กับ anti X-ray เพิ่มนะ นี่ครับ โคตรภูมิใจอ่ะ แร่ที่ได้มาด้วยหยาดเหงื่อแรงงานอ่ะ ดีกว่าใช้เอ็กซเรย์นะครับผม นี่ มา อืม นั่นไง ทองครับ ผมขุดแร่ทุกชนิดเลยนะ บอกก่อน นก มีสปาวแมงมุมด้วยครับ เอาเนี่ย อีต้อเนี่ยไปสู้มันนะครับ คนนี้มาแล้วนี่ว่า ใช่ เฮ้ย ยังเว้ย นี่อะไรเนี่ย มันเรียกฟักทอง เพื่อ นั่นนะ เมื่อกี้ผมเห็นอะไร แร่อะไรผ่านหน้าไป โอเค ไม่มีแล้วนะครับ เดินกลับกัน ทางนู้นไปยัง ทางนู้น อืม มาทางนี้ก่อน ก่อนแล้วกัน ก็แล้วกันครับผม นี่ตัน ไม่มีหาเหี่ยวอะไรเลย ทางไหนที่ยังไม่ได้สำรวจอ๋อ เออ เหมือนจะสำรวจหมดแล้วครับ แต่ที่แน่ผมหาทางออกไม่เจอนะ ผมใช้วิธีนี้แหละครับผม ถ้าถ้าข้างบนเป็น อ่า กาเวลที่ตายเลยครับผม จบเหกันเลยนะ ต้องภาวนาอย่างเดียวครับว่าข้างบนจะไม่ต้องใช้กาเวลครับ แต่ภาวนานะครับผม ว่าข้างบนห้ามเป็นกาเวลเด็ดขาด เฮ้ย เฮ้ย นั่นไงครับ ไปแล้วหนึ่ง <laughs> ไปแล้วหนึ่งที แกภาวนาไม่ได้ผลนะครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้ อะไรวะเนี่ย เยอะจังเลยวะ เอาเรื่องรีเจนก่อนแล้วครับ ขุดอย่างปลอดภัยขึ้นไปดีกว่าครับ ขุดดิ่งไม่ไหวทีนี้ฮะ กาเวลเยอะ อ่ะ เจอดินแล้วนะ อ่า เห็นท้องฟ้าแล้ว มา โอ้ จะเช้าพอดีเลยครับ โอ้ ได้ของมาเพียบ เอาของไปเก็บเลยครับ อื้อหือ นี่ เอ็มพารัล โคตรเยอะ ขนมปังครับ
Ladybug.
นี่ครับผม คานหิน โอ้โห เพียบ เพียบ ไม่รู้ว่าจะเพียบยังไงแล้วนะครับ
Ladybug.
อืม เอาพวกเศษขยะออกไปก่อนครับ อันนี้เก็บเนี่ยนะ นี่คือพวกเศษขยะนะ เศษขยะต้องกำจัดครับ นี่ครับ กำจัดไปเลยครับ เราไม่ต้องการใช้ เอพิคอนก็มีครับ โอ้โห ขุดแร่เสร็จกันสักที เอาละ เดี๋ยวเราขอถ่ายรูป <laughs> ถ่ายรูปกันต่อเลยดีกว่า
Metapod.
โอ้ ไม่ได้ต้องถ่ายรูปครับ เอาเอา แสงไม่ดี เอาว่าไปเดินวนสักรอบแล้วกัน ฮันเซลเว้ย ฮันเซล
Metapod.
เฮ้ย เฮ้ย อย่าดิฟดิ
Metapod.
อ่า ไปเลยครับผม ไฟบาร์ครับ อืม แสงยังไม่ดีครับผม สียังไม่แดง นี่นะครับผม Flower Forest คาตาปี้ครับ เฮ้ย โกแบ็กจากไหนวะ โกแบ็กไปเลย ไคลอส ตายให้หมดครับ แมลงเยอะเป็นพิเศษ
Gloom.
แถวนี้จะเป็น Pokémon ประเภทแมลงทั้งนั้นเลยครับ เทรนเนอร์เวลกาก
Oddish.
เฮ้ย คาโมเนงิ คิดถึงจุงเบย อ่ะ ปิกาจูมาครับ อ่ะ ช็อต เอ้ย ตายเลย จะได้นกคาโมเนงิอ่ะ นกคาโมเนงิเป็นอาสาย attack ที่โหดมากเลยนะครับผม เป็น Pokémon สาย attack นะ หลายคนยังใช้ใช้คาโมเนงิไม่เป็นใช่ไหม เอาไปจัดการพวกเพศประเภทพืชเนี่ย โหดอย่างรุนแรงเลยนะ อ่า เพราะมีซอสแดนด้วยอ่ะ พอโปะครับ น่าจะถ่ายรูปได้แล้ว ไปถ่ายรูปกันดีกว่า อยากอยากได้คาโมเนงิอ่ะ โอ้
Oddish.
หาจุดที่มีดอกไม้เยอะแล้วถ่ายรูปกันดีกว่า นี่แหละครับกำลังดีเลย อ่า ไลชูถ่ายรูปแล้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนกันก่อนนะครับผม เจอใหม่ part หน้า สวัสดีครับ